สวัสดีค่ะดิฉันจะพูดถึงวิธีการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องต่อต้านเชื้อโรคแบบพกพา AIRPURE Carry 1. การชาร์จแบตเตอรี่ครั้งแรกนาน 8 ชั่วโมง 2. การชาร์จแบตเตอรี่ครั้งต่อไปช้า 2 ชั่วโมง 3. การรับประกันตัวเครื่องนาน 6 เดือนอายุใช้งานของเครื่องคือ 1 ปี และในการใช้อย่างปกติจะสามารถอยู่ได้นานถึง 4 ปี 4 อย่าให้โดนน้ำทุกชนิดทุกกรณี 5 ผลิตด้วยวัสดุ ABS เรซินมันวาวสวยงามทนทานและไม่ติดไฟ 6 มีสายสำหรับคล้องคอพร้อมด้วยคลิปหนีบกระเป๋าเสื้อและมีขาตั้ง 7 ปล่อยโอโซนได้ต่ำกว่า 0.01 ppm ซึ่งเป็นระดับที่ปลอดภัยที่สุดตามมาตรฐานสากล 8 ปล่อยประจุลบได้สูงถึง 6 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร 9 สามารถกำจัดเชื้อโรคและฝุ่น PM 2.5 ได้ 99.97% ดังนั้นเครื่องต่อต้านเชื้อโรคแบบพกพา AIRPURE Carry จึงเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ Perfect Life ภูมิใจนำเสนอราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อโปรดติดต่อผู้ที่มอบข้อมูลนี้ให้แก่คุณ